วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการเชื่อมต่อสวิตช์ไฟเข้ากับแอปพลิเคชันเพื่อสมาร์ทโฮมของเรากันครับ
ตั้งนี่ เดี๋ยวพี่ลองกดลองกดเอาเลยก็ได้เอากดที่บวกก่อน add driver แล้วพี่กดอันเนี้ยค้าง กดค้างจนไฟเนี่ยมันหายก่อน หรือว่าเราจะกดท่านก่อนแล้วเราก็มากดบวกนี่ก็ได้ อันนี้พี่ปล่อยเลยแล้วเดี๋ยวสักคำมันจะมีกระพริบกระพริบเริ่มกระพริบหายหมายเข้าละ
มาแล้ว
พอมันเข้าละปุ๊บนะแสดงว่าอันนี้เข้าละพี่กด save ก่อน อันนี้ก็คือเข้า Wi-Fi เดิม กดถัดไปเลย
นี่ครับ
กดถัดไปเลยครับ อันนี้เรียบร้อยละ พอเรียบร้อยแล้วพี่ก็สมมติเราตั้งค่านี่เนาะ อันนี้ก็คือเราตั้งค่าสวิตช์โดยรวม ถ้าเราสั่งผ่านด้วยเสียงอ่ะมันจะควบคุมทั้งหมดพี่ แต่ถ้าสมมติเราเปิดปิดผ่านมือถือนะ มันจะควบคุมได้ถึง2ตัวเลยเทียบกัน ไฟห้องรับแขกนี่เนาะ กดเสร็จสมบูรณ์เข้าไป ไม่มี2อันนี้เนาะ2อันนี้สวิตช์หนึ่งเป็นอันขวาเนาะ อันขวาเป็นโคมตกแต่งนี่เนาะ เตะคำว่าสวิตช์หนึ่งนี่นะ เตะเบาๆนี่เนาะ พี่ก็บันทึกปุ๊บแหมมันก็กลายเป็นโคมตกแต่ง อันนี้ก็คือเขาใส่ดาวไลท์เนาะ มันก็คำว่าดาวไลท์นี่ก็ได้เขาก็ดึงอันนี้ปิดเปิดอะไรนี่ แต่ที่ตั้งไม่ยากเดี๋ยวพี่ว่างก็มาไล่ตั้งก็ได้ พี่จะได้พิมพ์ว่าห้องไหนเป็นห้องไหน